ครับถือว่าเป็นแอปพลิเคชันครับ
ครับ
เขาทำขึ้นมาเพื่อ
ต้านโควิดเนี่ยแหละ
ต้านโควิดนี่เลย
ครับผม
สโลแกนนี่คือสร้างสังคมปลอดภัยด้วย เอ ไอต้านโควิดวัตถุประสงค์จริงแอปพลิเคชันเนี่ยจะช่วยให้คนไทยเนี่ยปลอดภัยจากโควิด
ครับ อืม
ขายบ้าน
อืม
นุสาสิริ
อืม
เป็นเจ้าของนุสาสิรินี่แหละ
อืม
นะฮะแต่วันนี้เขาบอกว่าถามทำไมไม่ขายบ้านแล้วล่ะก็เลยคิดว่าตัวเองก็พอมีแล้วล่ะก็เลยเอาเงินตัวเองมาร่วม
ลงทุนทำ
แอปพลิเคชัน
Application นี้
โดยให้คนไทยโหลดฟรี
อืม
ขอต้อนรับพี่หมวยฮะ โอเคสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่หมวยจ๋านี่ทำไมช่วงนี้ไม่ขายบ้านแล้วล่ะพี่
ขายอะไรก็ขายไม่ได้ค่ะ
เจอเลยครับผม
ที่มีทั้งโรงแรมภูเก็ตพัทยาเขาใหญ่
คือโรงแรมเขาใหญ่ที่สวยๆที่ชอบไปถ่ายละครนี่ก็ของแก
และที่ดังที่สุดเลเจนด์สยาม
อืม
เลเจนด์สยามก็ของเขา
อ๋อเล่นสยามอ๋อ ครับผม
เอาง่ายๆนุสาสิริโรงแรมที่เยอรมนีก็ของเขาว่างๆหนูขอไปนั่ง
ฮะ ครับ อืม
private jet ของพี่บ้างนะฮะ
จะบอกแล้วเมื่อกี้เนี่ยขาดตังเติมน้ำมัน
ว่าไงฮะ ก็บอกพี่พี่ก็เลยบอกมันขายไม่ได้
ใช่
เลเจนด์สยามสยามทุกอย่างพี่ก็เลยว่าเอาละมันจะต้องแก้ที่ต้นเหตุ
ครับ
พี่ก็เลยระดมกำลังทั้งหมดทีมของเขาทั้งหมดเพื่อที่จะมาทำสโลแกนสร้างสังคมปลอดภัยด้วย
ทีม
เอ ไอต้านโควิด
ไอ ใช่ค่ะ
ครับ
มันทำเพื่ออะไรก่อนพี่ตัวเนี้ย
คือจริงๆแอปพลิเคชันนี้จริงๆทีมพี่ที่มีทำด้านสุขภาพกำลังทำ
ฮะ
เอ ไอ แพลตฟอร์มอยู่
ครับ
พี่ก็บอกทีมว่าอย่างนี้หยุดก่อน
อืม
ตอนนี้มาทำแอปพลิเคชันนี้ด่วนก่อนค่ะ
ครับ
ยกทีมมาทำด่วนที่สุดแพลตฟอร์มนี้จะช่วยปัญหาของคนอยู่สามเรื่อง
ครับ
เรื่องที่หนึ่งคือเราจะไปที่ไหนรู้ว่าที่ไหนปลอดภัย
อืม
ครับ
สองรู้ว่ากลุ่มติดเชื้ออยู่ที่ไหน
อืม
ค่ะ
ค่ะกลุ่มที่สามกลุ่มที่สามเนี่ยความหนาแน่นทั้งหมดแล้วก็มีการเช็คตัวเอง
ครับ
ก็คือจะทำให้ถ้าเราช่วยกันประมาณสามอาทิตย์ทั้งหมดคนไทยร่วมใจกันพี่ว่าตรงนี้ควบคุมได้
ครับ
อืม
เออ
แพลตฟอร์มนี้ที่ต่างประเทศเขาใช้ที่จีน
เออเออ
อืม
ในการควบคุมทั้งหมดมันจะติดตามผู้ป่วยหรือคนมาจากต่างประเทศได้
อืม
เพราะฉะนั้นเรากำลังไอแพลตฟอร์มเนี้ยถ้าเราโหลดทุกอย่างฟรีหมดนะฮะ
ฟรีหมดค่ะ
คือวันนี้เขาบอกต้องฟรีหมด มันดูอะไรได้บ้างพี่หมวยจ๋า
ก็จะดู
อย่างแรก
อันที่หนึ่งก็คือดู location ของกลุ่มที่โหลดแอปพลิเคชันนี้นะคะ
อ่า
สีม่วงก็คือโหลดแล้วไม่แสดงตน
อ่า
สีเขียวก็คือผ่านแล้วก็คืออยู่ในส่วนที่ไม่ติด สีเหลืองเป็นส่วนที่อยู่ในเหมือนใกล้ชิดกลุ่มใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยง
อ่า อ่า
สีแดงคือติดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณดูแอปพลิเคชันนี้คุณจะรู้เลยว่าตรงไหนที่มี
คนป่วยหรือคนที่เรา ควรระวังที่จะไม่เข้าใกล้ แล้วก็ข้อสำคัญคือเข้าใกล้ประมาณร้อยเมตรก็จะส่งสัญญาณ
อ๋อ
เออเออ
อ๋
ค่ะส่งสัญญาณเตือน
เออเออ
อ
ด้วย
อืม
สมมติคุณเข้าใกล้ในเขตโควิดปุ๊บไอแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะส่งสัญญาณเตือนเราทุกคน
ใช่ค่ะว่าใกล้สัญญาณคนที่มีความเสี่ยงแล้วนะคะค่ะ
อ๋อ
ต้องเปิดแอปตลอดไหมครับหรือว่าแค่โหลดในมือถือเดี๋ยวมันก็
โหลดในมือถือเดี๋ยวก็เตือน
ก็เตือนเลย
เปิด not notification ไว้
ใช่ค่ะ เพราะแอปพลิเคชันนี้มันเป็น เอ ไอ
อืม
อ๋อ
จริงๆแล้วถ้า พรุ่งนี้เราจะไปพบรัฐบาลนะคะ
ครับ
พรุ่งนี้ไปพบกับท่านอนุทิน
ถ้าภาค ใช่ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะเสนอรัฐบาล
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะถ้ารัฐบาลมีส่วนร่วมในการสร้าง bandwidth ในข้อมูลที่เก็บ Data นะคะ
ฮะ
เราสามารถย้อนไปได้ในวันที่อย่างค่ายมวย
อ่า
อ๋อ
สามารถส่งสัญญาณ message ไปว่าคุณมีความเสี่ยงโดย เอ ไอ
ครับ
อันนี้เพิ่มเข้าไปได้ใน option ที่เป็น phase ต่อไป
อ่า
นะคะ
วิธีการทำงานที่แต่สมมุติเราอยากจะโหลดแอปพลิเคชันนี้มาไว้ในเครื่องเรา
ค่ะ
ก็เข้าก็ไป search ในแอป App Store ต่างๆ นานา
App Store ค่ะจะตอนนี้เราขึ้นแขวนอยู่น่าจะเรียบร้อยภายในวันศุกร์นี้
ที
วันศุกร์ฮะ
ค่ะ
อ๋อครับผม
แต่วันนี้คนที่ถ้าใช้ซัมซุงอ่ะโหลดได้เลยแต่ Apple ยังไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Apple ยังไม่ได้ซัมซุงคือ Android อ่ะได้แล้วถูกต้องไหมฮะ
Android ได้เลย
ท่านผู้ชมครับมันจะบอกอะไรเราบ้างแอปพลิเคชันนี้อย่างแรก Safe T Report ก็คือ
ครับ
ค่ะ
Safe Thailand Report มันจะคอยรายงานเราครับว่าสถานการณ์อัปเดตของโควิดเนี่ยทุกวันวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะอันนั้นรายงานของทั่วโลกด้วยมี
อืม
อะ
ข่าวสารที่กรองแล้วนะคะ
อ๋อครับผม
คือพี่มองว่าแอปพลิเคชันนี้จะทำให้คนที่ปกติเนี่ยไปใช้ชีวิตได้คนทั่วไปนะคะเพราะว่าคนพันกว่าคนทำให้เราเครียด
ครับ
อืม
ปัญหาตอนนี้
ไม่กล้าไปไหนไม่กล้าเจอใครครับ
ไม่กล้าไปไหนใช่ค่ะแล้วอีกส่วนหนึ่งสำคัญคือทำให้คนที่ติดหรือมีเฝ้าระวังเนี่ยก็จะอยู่ในโซนที่เราดูแลได้
อืม
นี่คือนี่คือ
แล้วถ้าเขาออกนอกพื้นที่ก็มีการเตือนด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าตรงนี้ออกนอกพื้นที่อันตรายนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และแน่นอน
อ๋อ
Safe T Survey
ครับ
อันนี้แหละสำคัญมาก